สวัสดีครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งหนังจอเล็กหนังจอจิ๋วตอนยามกลางเว็น ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว พาพี่พาน้องมาเบิ่ง เป็นหนังจอจิ๋วเอาไว้ฉายอยู่บ้านเจ้าของ ฉายยามมื้อแลง นี่คือขุมพลังของหนังจอจิ๋ว เป็นตู้ลำโพงที่มีแอมป์อยู่ในตัว นี่คือด้านข้างของจอหนัง ขนาดของจอความยาว 2 เมตร 40 ความสูงเมตร 20 อัตราส่วนการฉายคือ 16 ต่อ 9 เป็นหนังกลางแปลงขนาดจิ๋วขนาดเล็ก เอาไว้ฉายอยู่บ้านของเจ้าของ ฉายเบิ่งเองนี่แหละครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ส่วนขุมพลังของหนังจอจิ๋วจะเป็นตู้ลำโพงที่มีแอมป์ในตัว ใช้ตู้เดียวครับ ฉายอยู่บ้านบ่ต้องใช้หลายตู้ เปิดเบาๆ ฟังเสียงเพราะๆ